อย่าอย่ามั่วอย่ามั่วบอกว่าเยอะแทงเล่นแทงเล่นแทงเล่นเฟกเลยน้องน้องมีเฟกบอกพี่ดิบอกพี่เสมอ
มีไปละ
เอาอีทอีทอีทตะกูตะกูตะกูเนี่ยเอ้ยเวทเวทดีกว่าเวทเวทมึงเห็นเวทบ้างกองหลังเราอะเวทในห้า สี่สามสองหนึ่งเก็บมาเก็บมาเก็บมาใหญ่ๆเลย ทีดีวิวเออสวยฮิวหน้าฮิวหน้าฮิวหน้าหน่อยฮิวหน้าหน่อยโอเคขึ้นไปนอนดิขึ้นไปนอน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 นอตนอตเวทกูเล็กขึ้นไปนอตเวทไปนอตเวทเลยไปนอตเวทไปนอตเวทรีเซ็ตก่อนรีเซ็ตก่อนรีเซ็ตก่อนฮิวหน้าหน่อยฮิวตรงเสาหน่อยคิวดีวิวนะดงคิวดีวิวนะดงคิวดีวิวนะดง
โซน
บุยเตอร์มันบุยเตอร์คิวดีวิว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 โอเคขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาเฟกเลยเฟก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 ขึ้นนอนมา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 ใครมาใครมาใครนอนมาใครนอนมาเดี๋ยวกูเกณฑ์ในดงใครนอนมาไอ้เกณฑ์ในดงนะในดงในห้า สี่สามสองหนึ่งเกมมาเกมมาในดงใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยสวยสวยคิดดีไปคิดดีไปนอตเดมอนนะเดมอนเดมอนเดมอนหลอกเสามาเดมอนหลอกเสา อย่าหนีเดมอนอย่าหนีเดมอนอย่าหนีเดมอนฮิวหน้าหน่อยฮิวหน้าหน่อยฮิวเพื่อนหน่อยโอเคลงเสามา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 ฮิวหน่อยฮิวหน่อย ลงเสามาลงเสามาลงเสามา ลงเสามาลงเสามาลงเสามาใครมาใครมา กินยาด้วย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 กินอาหารนะกินอาหารนะ
มีเฟซนะ
ไม่ได้สั่งกูจะเลย
พี่พาพี่พามีบอกมามีบอกมามีบอกมา
โอเคลงไม่เป็นไรลงเสามาลงเสามาลงเสามาใคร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 ยาวๆเลยใครยาวๆเลยไม่เกตแล้วใครใครมา
ไม่เกตแล้วไม่เกตแล้วไม่เกตแล้ว
อยู่สแปมคิวอยู่สแปมคิวอยู่สแปมคิวเกตเดี๋ยวโดนนะเสาอีเสาอีริมริมเขาในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมา สวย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 คีดีวิวคีดีวิวจะตาย
กอมมาถึงแล้วกอมกอมมาถึงแล้ว
ลงเสาไปลงเสายาวๆอย่าหยุดอย่าหยุดลงเสายาวๆลงเสายาวๆลงเสายาวๆลงเสายาว
ไม่ได้อยู่เลยเดี๋ยวเผาตายหมด
ตายได้หมดปะ
ใช่ใช่
ผมตายผมตายนะผมตาย
กูตายกูตายรีบเลยรีบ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 
เออไม่หยุด
เสื้อผ้าตายหาหมดอะ เนี่ยไอ้พวกเดสมันเล่นไม่ได้เว้ยที่กูบอกมันโดนเหยียบอย่างเงี้ย ละลายอะละลายอย่างไว ตะกงตะเกียงอะเลิกใช้แล้วไอ้สัตว์สมอไม่ใช่เซิร์ก รีเกียร์มา
มันมันมีกอมมาเหรอเมื่อกี้เดี๋ยวผมวิ่งวิ่งวิ่งไปดูอีกที
รีเกียร์แล้วรีเกียร์โฮอีสเลย
อืม
เมื่อกี้เราไม่ได้กินอาหารด้วยซ้ำที่เพชรบางคนอ่ะ